สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เอ่องานไทยนะคะที่เมืองอาเกานะคะสเตทเทนนะครั้งแรกที่มาที่นี่เป็นงานที่จัดในสวนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะทางเข้าค่ะ นี่ <laughs> ผู้ติดตามค่ะ <laughs> โอเค let's go โอ้ยเขาเป็นสวนแบบเนี้ยเลิศอ่ะอ๋อเขาจัดในสวนนั่นน่ะเวเซอยู่ตรงโน้น แล้วเราจะเข้าไปยังไง ไอกังนี่ค่ะ สวนผัก เออ เออเอองั้นก็ไม่ใส่
อันนี้ที่ซื้อต้นไม้หรือเปล่า
<laughs> ใช่ เขาขายต้นไม้ด้วยนี่ไง แปดฟังอย่างนี้อือหือคนเยอะนี่ไงใส่ละ ใส่ก็ใส่ อ่าฮะ
ถุงสะพงสะ
มีขายของนี่อะไรน้ำมันมะกรูดนะคะสวัสดีค่ะ Welcome Thailand ตอนนี้เป็นโซนนอกนะคะมันก็จะมีขายแบบว่าเสื้อผ้าด้วย เฮ้ยเสื้อสวย นี่ไงปลาร้าปลาร้าอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะของของซื้อตอนกลับเนาะโอเค นี่เป็นบาร์สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วนี้ก็ร้านนั่งเลิศอะมีเบอร์ชัวร์ให้ด้วย ท่องเที่ยวไทย เลิศโอ้มีที่เล่นเด็กด้วยเนี่ย <coughs> ไทย massage ที่รักมี massage อะ yeah <laughs> โอ้ยต้นกะเพราเนี่ยกะเพราไทยป่ะ ไทยบาซิลิกุมเหรอ กะเพราแดง ต้นละหกแก ไปซื้อกลับบ้านไปผัดกะเพรา <laughs> อ๋อมีที่นั่งแบบนี้ แต่เดี๋ยวเขามีของกินอะไรขายมั้งนู่นๆตรงนู้นของกิน เดินดูของกินกันดีกว่า แล้วก็หาที่นั่งให้นางนั่งเฝ้าแล้วเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ มีขนมครก
เดี๋ยวหนูเดินไปบอกมาโคก่อน
แคบหมู ยำ ลูกชิ้น เนื้อทอดหมูทอดเหรอ กล้วยทอด ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี โอ้ยกุ้ง ยังไง อ่ะ มีกับข้าวเต็มเลยนั่นก๋วยเตี๋ยว ส้มตำค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ โอเคหมดแล้วไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน บรรยากาศนิดนึงนะคะ โอ้โห อ้าปากบอกๆไม่มีอะไรให้กินอ่ะลูก เออ ไป ไปดูกันว่าห้องน้ำเป็นยังไง ห้องน้ำค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เฮ้ย ไม่ได้เอาตังค์มา ต้องเสียตังค์ปะวะ พี่ว่า ห้องน้ำรวมจ้ะหญิงชาย <laughs> ส้มตำค่ะ ปาปายาสลัด อันนั้นกับข้าว นะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ส้มตำ เตี๋ยวเนื้อ กินก่อน มีชาไข่มุกด้วยค่ะ แก้วละเจ็ดฟรังก์นะคะ เจ็ดฟรังก์แค่น ค่ะ ไป ขนมเบื้องกินบ้าง เหลือซื้อกลับ โอเค อืม
อันนี้สั่งกลับบ้านได้แต่ว่ามันมีคันนี้นะ หัวไว้หัวไว้โชว์หัว
อืม
โลละห้าสิบแปดค่ะปกติหนูขายห้าสิบแปดค่ะ
ต้องพรุ่งนี้ใช่ไหมวันสุดท้าย <laughs> ถึงจะขายหรือเปล่าคะ
อ่ะ
<laughs>
ของใหม่มันยังไม่ออกมาจากห้องเย็นพี่อัพโชว์ก่อน
อ๋อ
ของ ของใหม่กำลังมา
อืม
เมื่อวานสี่สิบโลหมดเกลี้ยงจ้า
โอ้ my god
แล้วก็ นี่นะคะ ใสๆเลยเห็นไหม
อืม
หอยใสทุกตัวนะคะ
อืม
มีถ้ายังมีน้ำขลุกขลิกอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคือหอยยังไม่ตายนะคะ
หวานหวาน น้ำจิ้มนี่ขอใส่ถ้วยนะคะ
ได้
ใส่น้ำ ขอบคุณค่ะ โอเค
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไป ไปเลยน้อง พี่เดินตาม แปดตัวนะคะ สามสิบห้าฟรังก์ ปกติสี่สิบ พี่เขาลดให้หนึ่งตัว อืม ตอนนี้เราย้ายที่นั่งมานั่งในที่ร่มๆนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันร้อนมาก ตรงที่เรากินข้าวเมื่อกี้ นั่งกินหอย เขามีแบบว่าเล่น เขาเรียกว่าอะไรด้วงไหม ดนตรีไทยอ่ะ จำชื่อไม่ค่อยได้ แล้วก็ พิณ อ่า ดีดพิณ ใช่ ที่นี่จัดในสวนผักนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่น ยกเว้นตรงที่เรานั่งกินข้าวเมื่อกี้มันก็จะร้อนไปนิดนึง เพราะว่าแดดมันส่องแล้วมันก็อบอ้าวเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิด เป็นหลังคาเด็ดแต่ว่าแต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเป็นหลังคาแบบนี้ ต้นไม้ ตรงนี้ดีค่ะ ตรงนี้เย็น อืม งานมีสามวันนะคะ มีเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ สามถึงห้า กันยายน เราที่เรามานี่คือวันที่สองนะคะ อืม ของกินก็ไม่เยอะมากเนาะ เท่ากับงานไทยที่เราไปคราวที่แล้วที่เซซูริก แต่ว่าสถานที่เขาจะใหญ่กว่า เขาจะกว้างกว่านะคะ แล้วก็ที่จอดรถหาง่ายกว่า มีที่จอดรถเยอะนะคะ แต่ว่าเราน่าจะไม่อยู่จนดึกเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปซื้อของกินแล้วก็กลับบ้าน ซื้อปลาลงปลาร้ากลับบ้านนะคะ เขามีต้นไม้แบบว่า มีใบเตย มีกะเพราขายด้วยนะ กะเพราแดง นี่ ใหญ่ๆ กิน โอ้ย ไอเนี้ย ไอเนี้ย พี่ตักออกไงเห็นปะอืมด้วยความแบบอยากไง เหมาค่ะ หอย ซื้อขนมให้ข้าวเหนียวสังขยาด้วย
Hier und draußen.
อันนี้หม้อแกงใช่ไหม
Draußen haben wir auch noch Bar, Bühne,
เปียกปูน
Souvenirstände,
เอาไหมล่ะ
natürlich Garten, so schön.
กล่องเท่าไหร่ คะ หก
Bleiben wir heute bis
อันนี้หม้อ แกงใช่ปะ โอเค
dreiundzwanzig Uhr und morgen noch einmal
เอากลับไปกิน บ้าน
ab zehn Uhr morgen bis zwanzig Uhr am Abend.
หม้อแกงกับอะไรดี สักสองอย่าง
Dankeschön.
สังขยา สังขยาก็น่ากินอ่ะ เอาสอง สองอย่างแล้วกัน ของเรามี ใส่ด้วยกันก็ได้ค่ะ โอเค หมดเกลี้ยง นะเราเอา ไส้อั่วกับน้ำพริกไป อ๋อมีเต่าด้วย อุ๊ย นกกระทา โหย นกเพียบเลยอ่ะ กระดึบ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  อ๋อพริกทอด น่ากินไม่เป็น พี่นึกว่าแกหมายถึงพริกนี้ เอาอะไรดีนะ ปลาร้าสับ นี่นะคะ อันนี้ <laughs> ค่ะ มันพกง่ายดีเลยชอบไปด้วย <laughs> อันนี้อันนี้ Osmo ดี เจ ไอ ค่ะ <laughs> เอออ่ะมาค่ะบรรยากาศ <laughs> ยูทูบเบอร์คนใหม่ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปลาร้าได้มาอีกสามขวดนะคะ คือแบบว่าเราจะลองทุกยี่ห้อเลยไง เราก็เลยแบบว่าเอายี่ห้อไหนที่เรายังไม่มี เอามาลองนะคะ อ่า สามขวดยี่สิบฟรังก์นะคะ ถ้าขวดเดียวน่าจะแปดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อ่า เราก็เลยเอามาสามขวดนะคะ มีพี่ไม้ อันนี้พี่ไม้เนี่ยเรากินบ่อยแล้วเราก็ชอบ เราก็เลยเอามาอีกนะคะ แล้วก็อีกสองขวดเป็นยี่ห้อใหม่นะคะ ของตูมตาม แล้วก็ พี่หม่ำ ลุงหม่ำ <laughs> นะคะ เดี๋ยว อ่า คลิปหน้าเราจะทำรีวิวน้ำปลาร้าให้ดูเนาะว่ายี่ห้อไหนอร่อยสุด นะ โอเค ก็มี ชาตามมือ เป็นชาชงอันนี้นะคะ กินร้อนก็ได้เย็นก็ได้ โอเค แล้วก็มีขนมหวาน นะคะ มีข้าวเหนียวสังขยา แล้วก็ หม้อแกง อันนี้กล่องละหกฟรังก์นะคะ นี่ น่ากินไปหมดเลยอ่ะทุกคน จริงๆแบบอยากกินขนมเบื้องด้วยแต่ว่าขนมเบื้องไส้หมดนะคะ ก็เลยอดเลย ขนาดไปไวนะ แล้วก็น้ำพริกกากหมูค่ะ นี่ น่ากินไหม อันนี้กล่องละสิบฟรังก์ สิบแฟรงแคนนะคะ แล้วก็มีนี่โลอยากกินมานานมาก แต่ว่าขี้เกียจทำ ไส้อั่วสุดเผ็ดมาก นี่ อันนี้สามสิบค่ะ สามสิบ โลหนึ่งหรือห้าร้อยกรัมนี่แหละ เขาเขาเขียนไหม ไม่แน่ใจ น่าจะโลหนึ่งมั้งคะ สามสิบแฟรงเคนค่ะ แต่ว่ายอมจ่ายนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำ ก็มีกินที่งานไปกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำ อ่า ของสามีกินข้าว เอ่อ มัสมั่น แล้วก็อะไรอีกอะ หอยนางรมนะคะ กินหลายอย่างอยู่นะคะ อันนี้ก็คืองานไทยในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ช่วงนี้ มีงานไทยเยอะมาก แต่ว่าส่วนมากก็จะไกลจากบ้านเราเนาะ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อสิ่งนี้ เพื่อ เอ่อ อยากแบบไป เออ ไป ไปบรรยากาศไทยๆบ้าง ไปเห็นคนไทยบ้าง เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าไม่ค่อยซีเท่าไหร่ เรื่องไกลไม่ไกลเรานั่งรถไฟ ไปได้นะคะ โอเค นี่ก็คือสิ่งของที่เราได้มาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้า ถ้ามีงานไทยที่ไหนเนาะ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะ จะพยายามไปให้ได้นะคะ ไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ